มีขาว เห็นตัวเตะ เออโอเค แต่การเพจที่เขา เขาบอกเลยคืออะไร ผมก็ใจ แข็งไม่ใหญ่ ที่ให้ไปที่เซ็ต โอเค มันดัง เต็มวนเห็นเต็มวงเห็นกันน้ำขาว ไปหาตะโพดไปแล้ว โอ้รถนายเดียวเติมระบบโอ้ที่ได้ โอ้โห เห็นเลือด มันได้กัน ไอ้เหี้ย แต่ตัวนี้แหละไป ผมว่าหนูรู้นะมีเพียง อีนั่นแหละเขา มีเป็น แอร์มันบินด้วย ถึงจะ นึกว่าเป็น
เดี๋ยวได้ตกกำแพงจนได้
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ดีว่าเราบอกว่า ว่ามันแดกได้ ชิบหายว่าจะแดกได้ไงไส้ไส้ไก่มันจะแดกไม่เป็น ไส้ไก่รถจักรยานน่ะ ชิบหาย ชาติทั้งสิ้น
สวัสดีทุกคนครับ
แล้วเรารู้จะพูดยังไง แจ็คเขา ไม่รู้จะทำยังไง เราช่วยร่วมมือช่วยกันช่วยกันทุกคนอย่างนี้ ร่วมมือช่วยกัน
เดี๋ยวมีคนตกกำแพงนะคอยดูนะ
แต่ไม่ตกยังไม่ตาย
คอยจะมีคอยดูคนตกกำแพงนะ
พวกเราเออเลิฟเออ แต่ทีนี้ก็ไม่
อ่ะมองหน้าตัวเองดีกว่าว่าหล่อไหมในกล้อง
เออรอ
อ่ะมอง
รอ อืมใช้ได้นะตรงนี้ว่าตรงนี้อ่ะเขาผมเขา เออเขาชอบมองกระจกกันผู้หญิงมองกันไง
ชอบส่องกระจกดีนักอ่ะ
เออต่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 อตรงนี้ เออนี่ไง เออหามุมก่อน เขาปิดก็ลำบากอีกแล้วเออ
อย่าปิด
ชิบหายแต่ตรงนี้อ่ะ
ชอบส่องกระจกดีนักอ่ะส่องให้เต็มที่เลย
เออตรงนี้เออยิ่งกับพญานาคอีก
อะไรนะ
ผมปีมะโรงผมมดบอกปีมะโรง
พูดดังๆเลย
เราปีมะโรงเธอก็รู้แต่ทีแรกแล้วว่าเราจะพูดอะไรอยู่ บอกเดี๋ยวเราจะพูดอย่างนั้น <laughs> พี่เจเขาคุยกับแอร์ตอนนี้เลยทำไม
เดี๋ยวสองทุ่มเจอกันดรพีนะ
พี่เจเราโทรนอนผีบินเก่าเออมันก็รู้ดีว่า ประเด็นไหนลูก ยิ่งยงเจ้าบนน้ำมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยร้องไททานิกเดี๋ยวเธอเชื่อเรา เราจะเชื่อใช้ตาไว้ก่อน แล้วแบ่งทีมกันสามทีมเจมาท่ามาแล้วแล้วร้องร้องเพลงอะไรไปแล้วเจมาท่าเนี่ย เจมาท่าเนี่ยเขาสอนอะไรเราคอร์ดดีไมเนอร์เพียบเลยแล้วเราจะมาพูดยังไงวะ เอาพี่โนบิตะ ทั้งมันมอเออใช่เรารู้เลยครับ แม่แม่คนละคนนี่แม่แม่เข้าใจไหม นะคู่หลายๆตรงวัยรุ่นเก้าศูนย์เกสตตุยนี่ ตรงวัยรุ่นเก้าศูนย์นี่คือนักร้อง ตอนเขาเป็นพี่ชายแท้ๆเราหน่อย
ปอนพี่ชายแท้
ลูก แบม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 เขาว่าจะพูดยังไงนะ แบมแบมมีจดประจำพันนะชื่อเพลงนี้เขาทำมา
เอาคุยดิอ่านคอมเมนต์ดิเอก
เออรู้แล้ว เอาว่า
ทานข้าวยังครับทานแล้ว
เออแบม เมแม่นะช้างมันมอเดี๋ยว
เอกทานยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วกินแล้ว กินแล้วนะ ถ้าเรายืนไงจมูกเราเป็นเงี้ย แล้วเขาบอกว่าจมูกเออว่า จมูกเป็นจักโครกเลย มีแต่ว่าจมูกแหลมเออใช่ จมูกแหลมใช่ เขาบอกก็แหลมดิ แหลมมาสั่งก็เก่งมาไทยพอ แล้วก็เราพูดว่าอะไรวะ เราบอกแหลมอะไรเขาบอกว่าอะไรรอบนะ แบบนั้นคืออะไรว่ากลุ่มพลังใหม่ไปถึงผู้ได้เลยเขา ได้ครับ เธอเข้าใจที่เราพูดเปล่าวะ เขาเข้าใจเขาเข้าใจเราบอกว่าอะไร เราเซนจูปิเตอร์ เราเซนจูปิเตอร์เธอก็เซเลอร์มูนเกี่ยว เขาเข้าใจสิ การ์ตูนนะเซเลอร์มูนเวอร์ชันนี้เนี่ยสี กระดาษสีมันไม่พัง เออตอนว่าผมเข้าใจเขาเข้าใจเรามา ลองนะ ไม่มีอะไรหรอกเขาจะยอมแล้ว เพชรพุ่มพวงก็เพลงของแล้วของเขาของตัว นะมันได้ออกถึงยกออกอาสยามเนี่ยผมก็ว่า อยากให้เจ๋ง เบนซ์ร้องโน่เลยหนีโน่หนีต้นอะไรไม่ต้น สี่ห้า จะบอกทำต้นนะ โน่หนีโน่หนีต้นอะไร โน่หนีโน่หนีต้น
ใครฟังเอกชัยรู้เรื่องมาเนี่ย
ส้มส้มจริงๆส้มส้มผมบอกว่า เบนซ์เขาว่าไง เดี๋ยวมีไปจากนั้น <laughs> เบนซ์ก็จะเออแก ที่ผม เขาเล่นโซนี่บอกว่าเข้าใจนะเราไปเที่ยวมาเพียบเลย พี่อ่ำมาเรียนรถนิสสันเขียวเนี่ย
เออเอาอมรินทร์รถลิฟันเขียวแล้วทำไม
เคส ก็นิสสันเขียวเนี่ยรถพ่อเลี้ยงเราเนี่ยพ่อเลี้ยงแย่จริง
พ่อเลี้ยง
มันกดแว่นมั่วไอ้ไอ้ไอ้ แต่เรื่องนั้นอย่ามันกดแว่นเลเซอร์โม่เรื่องที่เราฝันไปเราใส่คาถาที่ริวไปเป๊ะ ดีขนาด ผมว่าดีคาถาที่ริว ดีเลยใส่กันเลย
หายไปนานเลย
เลยเลยอย่างนี้เลยนะ ใส่คาถาชิริวในห้องน้ำพี่ชักว่าดีว่ะ ที่ริวภาษาคาถาชิริวเนาะ
แอนโดรเมดา
เราเกาะทองแอนโดรเมดาแต่ละที่เลย เราต้องมาการ์ตูนหมดแล้วไปเรื่อง <laughs> เออพี่มีความสุขพี่อย่าขังไม่ขังลูกสาวผมไม่ได้ ตายห่าไปขังลูกสาวผมได้ เดี๋ยวก็ให้เกตก่อน มันดาวเคออสอะแต่กูรู้แค่นี้กูว่ากูพ่อมึง กู ลูกสาวดาวเคออสแต่กูพูดภาษาแยกไม่เป็น
โอ้
ต้องปีโชวะนะแลคตาซอยแล้ว
เล็กตาซอย
เขาเด็กเขายังรู้ก็อดฟาเตอร์คืออะไรแล้ววัยรุ่นเก้าศูนย์รู้หมดแล้วเนี่ย นี่เว้ยนี่อย่ามาห้ามาบินนะแรงจีก็บิน แรงจีเนี่ยเขาบินลอยเหนือแล้วล่ะ นะ เรื่องราวเรื่องนี้เราต้อง เอ บี ซี เลยว่าที่ผมบอกธรรมศาสตร์นะอุบาลเพื่อนน้อยเขา
ผมมาไลฟ์เล่นๆแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอไปไลฟ์สดเพจดรพี
แต่ว่าเรื่องน้อยพี่เขาเข้าใจว่าเรื่องน้อยผมบอกธรรมศาสตร์นะ ป๊อปปี้เลิฟ นี่ป๊อปปี้เลิฟเชียร์ใช่ไหม เชียร์ผู้หญิงเนี่ย นี่แหละแล้วแล้ววอลเลย์บอลแล้วอุตส่าห์บอกว่า พอละ นี่เรื่องนี้ โอกาสเจเจ็ดนะโอเค แต่ว่าฝากดูลูกสาวด้วยฮะเสียงไอ้นี่ นะคือเออทำไมตูดบอก
สวัสดีทุกคนเร็วเอกสวัสดีครับก่อน
สวัสดีทุกคนเนาะเออเหนือ ไลท์เนี่ยแหละถูกต้องนะ ไลท์ ไลท์สองไลท์เทนทู เพราะว่าเวอร์ชันวันที่สิบ สองสิบห้าเนี่ย ชั่วโมงนี้พอดีว่า บอกกับเมียดูลูกสาวไปห้ามยากว่าเออ หมูเบนโตะนี่นี่เรารักกันนะหมูเบนโตะเห็นไหม นี่นะเฟซบุ๊กเธอเนี่ยนะ
ลูกสาวคนไหนเอก
เออเดี๋ยวลูกสาวเยอะอยู่เหมือนกัน นี่เธอโอ้โห ออนุมาเธอเธอ แต่คนนั้นแหละ เธอเข้าใจผัวยังวะ เธอไม่เข้าใจเธอ เธอนี่สาวนนท์ทั้งนั้นแหละแรง ตั้งแต่ ตั้งแต่นนท์มันถอดแว่นมาเนี่ย ตาเล็กเนี่ยเราเป็นตำรวจอยู่แล้วนี่ ตำรวจกันด้านขึ้นไปมันหายไปบน <laughs> บนสะพานลอยเลยเขาเข้าใจในตาว่า เธอจะ เธอจะเข้าใจว่ายังไงวะนี่เกลนี่ เกลน้องเกลนี่ต้องไปสวัสดีท่านเนี่ยเกลเข้าใจเรานะ เกล
อ่ะมองจะได้มองชัดๆอ่ะ
เกลให้เข้าใจนะโอ้โหพระหงลงเราแล้วนะ ถ้าเกลไม่ได้คุยนั้นแล้วคุยเราไม่ได้นะ ตาสีฟ้าเนี่ย เกลเห็นเทสะไม่ให้เสียง เกลเนี่ยเอานะเทสะ ฉันลงทางอย่างเอาเวลาเดี๋ยวร้องให้เราเราร้องให้ฟัง แล้วเธอจะเข้าใจทั้งหมดเพลงฉันลงทางกับการเวลา เกลว่าเรารอ เกลว่าเราเรา เกลแบบไปไกลนะเกลจะช่วยผัวได้ไหม เกลช่วยไปแล้วจะช่วยแต่ป้อมแรกแล้วนะเกล นี่ว่าถ้าว่าเป็นเป็นตรงนี้ต้มๆทวิตเตอร์นะ เราสืบเรื่องต่างดาวเนี่ยเดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นนะเกล แล้วว่าเจอตาฟ้าบอกโอเราบอกว่าเกลตาฟ้าแล้วนะ แต่เราหาแต่เธอมาตลอดเธอไม่รู้เลยว่าวิ่งเข้าถนช่วยให้เจอตาสีฟ้าเลยแค่นี้ เรายังไม่บ้ากันเท่าไหร่นะเกล เราบอกให้ร้องไห้เลยเลยเพราะว่า พี่ชายเจอตาฟ้า
อืม
แต่แต่นั้นมาเราร้องไห้ เราจะไม่ร้องไห้เลยพอแล้วไอ้ตัวโจกไอ้จับมันมันมันแบบแบบแบบนี้ เดี๋ยวเรา ยังไม่ตายง่ายหรอก มันโอ้โหแต่ เกลสแกนเห็นแล้วนะ เดี๋ยวว่าอะไรไหมผู้หญิงต้องรู้กัน เรื่องลูกสาวเธอด้วย เราไม่ว่าเราหรอก ฮะ วอพี่เธอว่าเรื่องบนเตียงอะพี่จอยตาฟ้ามาแล้วค่ะเออว่าใช่ มันต้องมีจอยไง บอกพอแล้ว
จอยไหนอะ
จอยสิริลักษณ์ไง
จอยฟรีเหรอ
เราให้หายบ้าเถอะเกล เราบอกว่าถ้าอย่างนี้เธอก็รู้ว่าเบเบ้ที่ไหนเนาะถ้าเบเบ้เขาก็ใช่ เธอรู้ไหมว่าเบเบ้เขาไปยันนู่นเลยนะเบเบ้เขาไปยังแพนเค้กแค่มันนิดเดียวนะ เราบอกว่าเรา ตั้งแต่ คือมันเรื่องนั้น
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดีมาไลฟ์ให้หายคิดถึงเฉยๆไม่ได้ไลฟ์เอาจริงเอาจังนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมีไลฟ์ต่อสองทุ่ม
เรื่องผู้หญิงขนาดนี้ จริงๆเนี่ยสองคน เรายังไม่ตายนะเกล สดมันไปเท่าไหร่แล้วนะซิมทูเราก็แจ้งอายัดกับ
เพจดรพี
ใครโทรหาพวกเธอนะ มันต้องในโรคจิตว่า เราบอกไม่ให้พูดนามสกุลมันบอก ใช่แล้วนะ วันนี้เดี๋ยวเขาพี่ชายเรา
เอกเฝ้ากล้องแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราเฝ้าให้
เฝ้ากล้องแป๊บนึงอะ
แต่เกลเดี๋ยวกันเราเราให้หายบ้าก่อน เราต้องทิกเกอร์ แต่เวลาเรายิ้มเนี่ยถ้าปีเตอร์โรนัลโดไม่ใช่ข้างซ้ายเวลาเรายิ้มเนี่ยทำไมจมูกเราบานวะ แล้วหน้าเราดอนจมูกบานที่บอกว่า เดี๋ยวเราจะเปิดเผยให้ดูนะ เดี๋ยวเกลจะเข้าใจเราแล้ว ในเมื่อเกลไม่ตาย เกลต้องเข้าใจเรา รถเนี่ยมันไม่ได้เราดูดยาบ้า ทีเดียวเราก็ไม่ถูกกับยาบ้า เกลเข้าใจเราเนี่ย สาวนนท์เนี่ย เป็นเรื่องสถาบันเนี่ย ถึงไม่สนิทจังมันแต่ยังว่า
เดี๋ยวผมไปร้านค้าแป๊บนึงผมจะฝากกล้องไว้กับเอกได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปร้านค้าแป๊บฝากเอกไว้ได้ไหม
ทางศรีบุญญานนท์ มันคือศรีบุญญานนท์ได้ ฝากไว้เถอะ มันคือศรีบุญญานนท์เรื่องสถาบัน
กลับมาต้องอยู่ตรงนี้นะ
เออ
ทุกคนฝากดูเอกด้วยนะ
คือ คือศรีบุญญานนท์กับ
มีอะไรทักบอกได้เลยนะ
เสนา มันคือเรื่องสถาบัน แล้วแต่ว่าคืออะไร วินหนึ่งคืออะไร
เอกจะไปไหนนะเว้ยเฝ้าโทรศัพท์ให้ก่อนนะ
ยังไม่ตายยังยังไม่ตายเดี๋ยว ไอ้ฟาโลมันมาเนี่ย
ไม่ใช่กลับมาหาทั้งโทรศัพท์ทั้งมือนะ
เกลใช่ไหมที่อยู่ในรถนั่นน่ะ แล้วถามว่าณเด็กเนี่ยโดนทั้งหลังเนี่ย โดนทั้งหลังหมดเลย
กลับ
ระเบิดเนี่ยแต่เจล
เปิดหนังโป๊เดี๋ยวคอยดูนะ
อย่าเพิ่ง เจลอย่าเพิ่งเจลยิ่งกับเอ็กกับเราอีกเจลเราเจอแล้วนะนะ
เอกโทรศัพท์นะ
พอแล้ว
เข้าไว้
เราฉายาหนึ่งระเบิดขวดพลาสติกไงเจลต้องเข้าใจ ให้เจลเข้าใจผัวที่อยู่ว่า กูก็ได้หลุดหลุดนะ หลุดเมาร้อยสามสิบแปดเหรอ บ้าหรือเปล่าร้อยแปดบาทอ่ะ มันร้อยกี่ดีกรีวะ ตาลงทองอ่ะมันร้อยสามสิบแปดดีกรีทำไม ร้อยสามสิบแปดบาท ร้อยสามสิบแปดดีกรีเนี่ยสามสิบแปดดีกรี ข้าวตาลงทองเหรอ เหล้าดิฮะ กูจะหาแต่มึงนะแก้ว ตาฟ้าเนี่ยตั้งแต่เป็นแมนเขาบอกกูหาแต่ตาฟ้า จนเราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแก้วมึงรู้กันกับลูกสาวเหรอ แต่กูบอกว่ากูจะดอกกรไม่เป็นกูกูจะดอกกรไม่เป็นแต่กูได้หลุดแล้วว่ากูจะดอกกรจากข้างในไปแล้วไงแก้ว เข้าใจกูยังวะ แก้วเอ้ย เซเกลเลอร์เซเลอร์มูนเหรอ เกลเลอร์มูนนี่เซนอะไรเซนทวิตเตอร์ใช่ไหม เขาดีใจตายหาแล้วกูยังไม่ตายเนี่ย กูตีเกาะใช่ไหม ไม่ต้องเชื่อเขาว่ายังไง พี่แจ๊คเขาว่าผมซึมอย่างเงี้ย แต่เราไม่พูดเนี่ย เขาอยากให้เราพูด เรา เธอรู้เปล่าว่า แก้ว เราโทรไปอายัดแล้วมันไม่หาย แล้วเราขาดก่อนหรือขาดอ้อนเมียวะไอ้เหี้ยกูอ้อนเมียอ้อนด้วย เรามวนไปจากไม่เป็นเธอยังรู้เลย ตายเลยแก้วเว้ย ไปไกลเลยกว่าลูกสาวมณีนั่นนะมึง กู ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เดี๋ยวเชื่อที่เราพูดไหมล่ะ ว่าเราไปอยู่เซฟโหมดตั้งแต่ด้านขวามือด้านซ้ายมือเข้าไปในรูม แม้แต่ เครื่องทำน้ำอุ่นเรายังใช้เป็นเลย แล้วนี่ต่อถูกต้อง นี่แต่ดูดิเขาไปใส่รองเท้ายังรู้เป็นชุดเหล็กไหลเลย แต่จะเอาชุดเหล็กไหลหรือเลือดเธอว่า ชุดเหล็กไหลหรือเราชุดรักเธอไปน้องบาน เราชุดรักเราเนี่ย ถ้าเรา เราว่าใช่ เราก็เลือกแกมมี่ เดี๋ยวเขาบอกพี่เอกใจเย็นๆ เดี๋ยวรู้เรื่อง นั้นด้วยเหรอนี่คือแบบประชาชน ถ้าเราจะให้ดูอะไรบางอย่างเราจะดูไหมเจ แล้วดูนี่ก่อน เราต้องเข้าใจเราได้แล้วนะเนี่ย ว่ามันคือ iPod แล้วมันมีมากกว่านั้น มันหมดแล้วมันไม่มีอะไร เพราะว่ามันคือที่ที่เธอเห็นแล้วล่ะ เธอดูให้ดีนะ มันจะเป็นอย่างที่เธอคิดเลย เธอเธอตั้งใจเย็นๆนะเกล เดี๋ยวเราเธอใจเย็นๆนะ เธอเธอเข้าใจที่เราพูดไหมเนี่ย ว่าคือยี่ห้อเอซัสเนี่ย เธอว่าเหมือนแมวไหม เธอหายบ้านี่เธอ เราตามหาแต่เธอเนี่ยตาฟ้าแล้วเธอแมนเขาบอกอย่างนั้นเลย นั่นคือด้านมืดนวลจันทร์มา แล้วลูกสาวดาวเกลไม่ได้ว่าเลยคือเราไม่เป็นเอดหรอกเกล มีแต่เอดได้แค่ โดนยันตกตอกเตียงเลยเรา พอชุมามันยันเลย แล้วเธอจะเข้าใจว่าเราคือหนึ่ง อี ซี ซี คือวิเลียบอกนั่นเลย เกลเกลเข้าใจเลยเนี่ย ว่าเกลต้องร้องไห้แน่ๆ เกลบอกเข้าใจเกลเข้าใจตลอด น้องเกล พี่เอวิโชริโตริยกิเซนจูปิเตอร์ ภาคการ์ตูนไว้เลยเซเลอร์มูน บวชวัดหนองกูดเกลว่าพี่เอกเป็นพระเอกก็พระเอกวัดหนองกูดลพบุรี พระเอกก็พระเอกถูก แต่ที่ก็ความหมายเดียวกันกับมาเลย เออ เกลเกลเข้าใจเลยแต่ว่าถ้ามันหมดแล้วคือหมดแล้ว พอเขาเข้าใจเลยว่ามัน เราเราที่ใส่กันแล้ว ของใส่มันไม่ดี จี้ที่ยันหีดีนะไม่หลุด ยันหีประตูน้ำโบลี่แคคแคคหนึ่งแล้วแคคหนึ่ง แต่รู้จัก นั่นไหมผีเรื่องคนเดียวด้วย นะคือประเด็นนี้ น่าคืออะไรเจก็รู้ ไม่มีอะไร ไม่มาจากเสียก็ยังไม่ตาย แต่เขา แล้วเราจุดอย่างนี้ว่าเราเราเราจุดแบบนี้นะ แล้วว่าใช่แล้ว มันหมดแล้วเขาเขาเก็ตเลยว่า พี่ใจบนงานเขาบอกว่า นึกที่กันขายเกเกเกเข้าใจไหม เราก็ว่ามาถ้าวันนี้เขาเดินยังไง เราไม่รู้จะพูดถึงไงน้องเกล เกลเชื่อไหม ดูไม่มีอะไรนะเกล มันจะโดยที่เร็วที่สุดแล้ว ที่เซนต์จันฟอร์ที่สองระโบกเนี่ย ที่นนท์จะไปไปทางนั้น บอกพอเขาจะเก็ตแล้ว
อะไร
พอเขาเก็ตเลยยังอยู่
ซื้อขนมมากินขนมเปล่า
มันยังกลับมา
มาแล้ว
เขาได้เก็บไว้ตรงนี้
ประหารปฏิหารจริงๆกล้องไม่หายตัวไม่หาย
เขาเห็นสิมาจากหาร มีจริงนะ เรายังไม่เกิดเลยตอนตอนพี่กบลงติดมันเป็นวุ้นเลย
กินขนมเปล่า
กินได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยว เข้าใจพี่ตลอดเขาบอกนี่เลย
กินดิ
อือหือ พอแล้วเกลเกล เกลต้องจำได้ทั้งหมดแหละ
กินกิน
แตงโมไปอีกเลยนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เอกเอกรู้จักแตงโม
นี่ผู้กองเกลใช่ไหมผู้กองเกลเหรอ ผู้กองเกลเหรอเนี่ย ใช่ไหม
เอกรู้จักแตงโมภัทรธิดาปะ เขาอยู่ไหน
เขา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 ตายแล้วมั้ง
อะไรนะ
แตงโมดูไปแบบ แตงโมคนละแตงโมอ่ะ
แล้วแตงโมอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไม่รู้
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
คือรู้ว่าแตงโมถ้าคนละแตงโมมันก็ว่าแตงโมเมลอนเนี่ย
อืม
ดูเราก็ได้ว่า
มันรู้ว่ะ
นี่ตื่นเต้นนะเนี่ย นะ
แสดงว่ามันอ่านหนังสือพิมพ์
ใช่นี่
เอกรู้จักแตงโมภัทรธิดาไหม
รู้จัก
แล้วเขาอยู่ไหน
อยู่วงการเทิง
ฮะ
วงการบันเทิง
อยู่วงการบันเทิง
มันตุ๋ยตกฟอ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ
แต่จะไปรู้ไหม จะไม่รู้เหรอ
อืม เขาอยู่วงการบันเทิงนะ
เออ เอาเรื่องรู้ว่า
<laughs>
มันเออเอาที่เรารู้
มันทำหน้าเลิกลากเหมือนกลัวเลย
ตื่นเต้นนะเกล เขาบอกเกลดูดูว่าเกลเล่นไหนกับเราเหรอ เกลเล่นกับเราในห้องน้ำเหรอ ก็ละครไม่เป็น อ้าวตายแล้วกู เกลนี่จะพูดยากว่ะ บอกแพทย์นภายังไม่จบไปเกล เกลก็คือแพทย์นภาไม่ใช่เหรอ เกลนี่ เกลจะให้พูดเรื่องอะไร เขาว่าแพทเขาว่าแพทย์นภาได้พูดไปแล้วนะ แพทย์นภาไปตบผ้าไม่เจอเวลาที่นู่นเลย ไม่เจอเวลา พี่เร็วมาไปตบใครแพทก็รู้ ถ้าไปจดอีจุ๋ยอะ ถ้าพูดไปแล้วอีจุ๋ยตกฟอหรือตก ไม่ใช่ ไอ้จุ๋ยนภัสรา ใช่ป่ะ จุ๋ยเหรอจุ๋ยนภัสรา ใช่เหรอ น้ำคุณน่ะ จุ๋ยนภัสราเขา แต่ว่า โอ้โหแกเว้ย นั่นด้วยดีกันท้าย
หันมางี้ สวัสดีครับทุกคนพี่เมย่าสวัสดีครับ
นี่ เกล ไม่เกี่ยวกับสถาบันเกลคือถ้าพี่เกณฑ์เก่ากลับมา นั่นแหละที่เข้าใจ นี่เกลอย่าให้เราถอดเสื้อ เดี๋ยวเจ้าบ้านะ ข้างหลังก็บ้าบางทีนะเกล หนีโรงพยาบาลมา เดี๋ยวเกลไม่เข้าใจตลอดรู้ว่า หาแต่ตาฟ้าเกล แล้วบ่นเพ้อเกลเลิกเกลมีเลิก เฮ้ย เกล น้องกูเลยเรายังรู้เลย เกลจะเป็นน้องสาวของจุ๊บแจงจังใช่ไหม เกลรู้ไหมว่านำกุลมันไม่สำคัญ นะเกลเข้าใจว่า เกลเข้าใจว่า จริงคือ คืออะไร อืม แพท ขอหาโบราณ เจ็ดเจ็ดคิดว่า แต่ละโมงคิดว่า ไปคิดอะไรมา มันพักตัว มันพามา จะจะเจอเข้าใจพี่เอกใช่ไหม พี่เอกคืออีบามี
อืมร้องไห้มึง
เจอเจ็ดเดือนเนี่ยตอนเขาเขาว่าเจ็ดเขา
เอกชัย เอ้ยอย่าหลอกเช็ดมือ
เขาเขา คือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเกลพี่เตยขอบคุณทุกคนแล้วคือว่าขอบคุณทุกคน คือผมไม่ว่าคือ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณทุกคนนะ เขารักทุกคนเลย เดี๋ยวเขาใจที่เขาเดี๋ยวพูดเลย เรียกเธอมาที่ให้ถือ
ไม่ดีเอง
เขาต้องต้องใช่เขา
เองดี
ไม่มีอะไร
เป็นไรมึงร้องไห้เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวมันตัดนิ้วเพชรสีชมพูเนี่ย เกลแต่งงานกับ เราแล้ว <coughs> นั่นมัน เกลเข้าใจ ไอ้นั่นน่ะลูกสาวเธอ นะ มันแค่คิดเดียว ไหวแต่เก่านะ ไม่เก่าถ้าเราบอกว่าทาทายังเธอว่าใช่ไหม เขาก็ต้องใช่แล้วนะทาทายังจำมี่ ปอเนี่ยเขาถึงไม่ร้องเพลงแต่ พอถ้าอย่าไปพูดเรื่องนั้น สงสารแต่ว่านี่คุณ เกลเกลเข้าใจพี่เอกหรือยังวะ ว่าแพทต้องพามึงมา มันเป็นความที่ มันต้องเป็นความหมายมัน เพชรเจ๊ปุ๋ยเป็นนี่เขาว่าเนี่ยเกล เกล
เอกร้องไห้แล้ว
คือ พี่บอกว่า ยังไม่ตายเกล เกลรู้จักพี่เอกพี่เอกแล้วพี่เอกกับพี่มหาศาลของเรา ก็พอแล้วเกลเอ้ยพี่ยังไม่ตาย พี่ไม่ได้พี่บ้าหรอก พี่บ้าขาเป็นยังไงวะ พี่บ้าขา ตายโอ้โห แล้วนะ
อะไรโชว์พุงทำไมโชว์ดิ
ไอ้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 แก้วเดี๋ยวดูสิ ว่าคือ คือนั่นแหละ
ท้องลูกอยู่
กินไฮเนเก้นไปแล้ว
กินไฮนิเก้นไปแล้ว
นี่ เกลเข้าใจไหมว่าเดี๋ยวต้องไปที่เซนต์บอลที่สอง
อืม
เดี๋ยวเกลต้องเข้าใจพี่เอกแล้วล่ะพี่หลอนเรื่องไปเสียเงินมาตลอดนะ
อืม
คือ ถึงพี่จะต้องเก็บไว้อย่างดีแหละแต่เกลเก็บ
เอกยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะเดี๋ยว
พี่เก็บไว้คือให้มันไปไป
เดี๋ยวผมจะเอาเอกอาบน้ำนะ
มันจะหลอกได้ไปเป็นแต่มันต้องไปดู
แต่จะไม่ไลฟ์ให้ดูนะเดี๋ยวมันมีภาพหลุดแบบวันนั้นอีก
เดี๋ยวต้องเข้าใจนะ
มาเป็นพวงเลยยังไม่ให้สั่งให้ถอดเสื้อผ้าเลยแม่งถอดแล้ว
เดี๋ยวเข้าใจหมดทุกอย่าง พุงมันพาผมพุง
มาเป็นพวงเลย
ไม่ต้องใช้พุง
วันนั้นใครทันดูมั่งใครทันดูมั่ง
พี่
ที่หลุดออกมาเป็นพวงอะ
นี่นี่ไง
ไม่ไลฟ์ให้ดูเลยนะตอนอาบน้ำอะ
พี่ไม่มาต้องต้องใช้
สุดท้ายก็ต้องหลุดอยู่ดี ว่าแล้วมันต้องมีสักวันที่ต้องหลุด
ต้อง แต่พี่เอกก็บ้าเลยเธอ
สุดท้ายก็ต้องหลุดอยู่ก็เป็นวันนี้ที่หลุด
นั่นแหละอีกหน่อยมัน
ไลฟ์ให้ดูมาเดือนสองเดือนนะครับก็คิดอยู่ในใจว่าเออ
นั่นฝนตก
มันต้องมีสักวันแหละวะ
มันแตงแดงก็ไม่ใช่ว่าแตง
ที่พลาดและหลุดออกมาเป็นพวง
ไม่ใช่ว่าแตงแดง
และมันก็เกิดขึ้นจริงๆคือวันนั้นแหละ
มันคือไม่ใช่แตง มันคือเวอร์เชอร์แดงนะไม่ใช่ไม่แดงเวอร์เชอร์แดงน่ะ เกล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 ของดีสิเวอร์เชอร์แดงรถนะ
ของดีนั่นน่ะ ไปเดี๋ยวผมพาเอกไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวดึกกว่านี้เดี๋ยวมันจะหนาวไง
เออ เออ นี่สตรีมนะผิด
เนาะหายขึ้นหายหายคิดถึงแล้วเนาะไม่แน่เดี๋ยวคืนนี้
อันนี้กาว หายคิดถึงแค่เกล
ติดตามในเฟซเอกชัยนะอาจจะไลฟ์ในเฟซเอกชัยนะครับประมาณสัก
ที่ เดี๋ยวเราก็จะบอกว่า เซเลโซเนี่ย
สี่ทุ่มเดี๋ยวไลฟ์ในเฟซเอกชัยนะทุกคน
ลงเขาคุยกับแอร์เวอร์นะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะเดี๋ยวพาไปอาบน้ำก่อน
มันไปแล้วเจอ มันเรียบร้อยไปแล้ว โดนเต้ไปแล้ว
เอกไปอาบน้ำดู
มันเป็นเรื่องคดี
ไปถอดเสื้อผ้าเอาผ้าเช็ดตัวมา
ต่อว่า อันนี้
ผ้าเช็ดตัวอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้นะ